สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงครึ่งหลังของเดือนเมษายน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นก็ย้ำเหมือนเดิมว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อยากดูดวงส่วนตัว add Line มาได้นะคะ แต่คลิปนี้เนี่ยเป็น general reading เป็นดวงทั่วไป มันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของเรา หรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ ก็รับชมไว้เพื่อเป็น guideline หรือว่าเป็นความบันเทิงอย่างนึงก็ได้นะคะอ่าทีนี้มาดูกันชาวราศีตุลคะ เริ่มจากคนโสดก่อน ขอดูคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ คนโสดชาวตุลความรักของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะสิบดาบ Judgment แปดเหรียญ สามดาบ The Hermit แปดไม้ ห้าถ้วย The Chariot เหมือนใช้ชีวิตไปกับ กับการเยียวยาตัวเองไปด้วย ใช้ชีวิตไปด้วย เยียวยาตัวเองไปด้วย มันอาจจะเป็นเรื่องราวความรักที่ ผ่านมา ผ่านมาได้สักระยะ แต่เรายังฝังใจ คุณยังรู้สึกคิดย้อนไปทีไรคุณยังรู้สึกเสียใจ หรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ในครั้งนั้นคุณอาจจะทุ่มเทมาก แต่มันออกมาแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คุณหวังอะนะคะ คุณก็เลย มันเหมือนกับจะว่าเข็ดก็ไม่ใช่ จะว่าฝังใจก็ไม่เชิง แต่คุณรู้สึกว่าณเวลาเนี้ย มีรักแล้วที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์อย่างเงี้ยค่ะ คือ ทำงานดีกว่า ก็เลยขอโฟกัสที่งาน ขอมุ่งมั่นที่งานก่อน ขอทุ่มเทให้กับงานก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าความรักเนี่ยเหมือนเข็ด เหมือนโดนมาเยอะ เหมือนเจ็บมาเยอะอะ แล้วก็เข็ด แล้วก็กลัวนะคะ ขอดู คนที่คุณเคยดีลด้วยหน่อย ชาวตุลคนโสด ทำไมคุณถึงรู้สึกเสียใจกับความสัมพันธ์นั้น Magician ห้าเหรียญ หกเหรียญ คุณรู้สึกว่าความพยายามของคุณนะมันไม่ เขาไม่เห็นค่า มันอาจจะจบกันด้วยคำพูดแรงๆ หรือการกระทำที่มันทำร้ายจิตใจอะค่ะ ทุกวันนี้คุณยังจำคำพูดบางคำของคนคนนั้นได้อยู่เลยนะ ที่เขาพูดกับคุณก่อนที่จะจากกัน ก่อนที่จะจบกันนะคะ และมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับคุณที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่าที่จะ healing ตัวเอง ที่จะเยียวยาตัวเองเพื่อให้ผ่านความทรงจำนั้นมาได้อะค่ะ เจ็ดเหรียญ คิงเหรียญ เด็กเหรียญ The Empress สิบถ้วย The Sun สิบเหรียญ แล้วก็เก้าเหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ เวลาเนี้ยคุณคิดว่า ความรักเนี่ย ในเมื่อเราไม่ได้ Lucky in Love งั้นเราขอ Lucky in Game เราขอสร้างตัว เราขอทำตัวเองให้มีคุณค่า โสด แล้วก็แบบรวยมากอะไรเงี้ย โสดสวยและรวยมาก โสดหล่อและรวยมากอย่างเงี้ยค่ะ คืออยากจะใช้ชีวิตตรงนี้ให้มันดี อยากใช้ชีวิตตรงนี้ให้มีความสุข อยากจะทำชีวิตตัวเองต่อไปนี้ฉันจะรักตัวเองให้มากๆ ต่อไปนี้ฉันจะรักแต่ตัวเองให้เยอะๆ ต่อไปนี้ฉันจะไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายฉันอีกแล้ว หรือถ้ามีความรักครั้งต่อไปจะต้องเป็นคนที่คู่ควรกับฉันเท่านั้น จะต้องเป็นคนที่แบบ เหมาะสมกับฉันเท่านั้น หรือว่าจะต้องเป็นคนที่รักฉันจริงเท่านั้น ความรักครั้งต่อไปจะต้องเป็นความรักที่จริงจัง จะต้องแบบสวยงาม จะต้องอะไรแบบนี้ มันเป็นความคาดหวัง แต่ทีเนี้ยพอมันมากเกินไป แอนกลัวว่า มันจะไม่สามารถเป็นจริงได้ แล้วคุณจะเสียเวลาเปล่า เว้นเสียแต่ว่าคุณตั้งใจที่จะอยู่เป็นโสดคนเดียวจริงๆนะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยเรารักตัวเองได้ แต่ว่าเราอย่าไปคาดหวังว่า ถ้ามี ถ้าไม่ได้ความรักแบบนี้แบบนี้เราจะแบบ เราจะไม่เอา เราจะไม่นอน เราจะไม่นี่อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นการที่ มันจะเป็นกับดักของเรา ไม่ใช่ของใคร แต่มันจะเป็นกับดักของเราที่ว่าบางทีคนดีๆเขาเข้ามา แต่ว่าเขาอาจจะมีคุณสมบัติได้ไม่ครบทุกอย่างตามที่เราวางไว้ แล้วเราก็ไม่สนใจเขาแบบนี้ค่ะ หรือมันจะกลายเป็นกำแพงว่าถ้าเป็นคนแบบนี้เข้ามาอีกนะ จะไม่คบแล้ว จะไม่สนใจแล้วแบบนี้ค่ะ ทีนี้บางทีเนี่ยคนที่เขาเข้ามาเขาอาจจะมีลักษณะแบบนั้น แต่ว่าคนเหมือน มันไม่ใช่คนเดียวกัน มันไม่มีทางที่จะเหมือนกันทุกอย่างอะค่ะ อาจจะพูดเหมือนกัน หัวเราะเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่านิสัยใจคอหรือการนึกคิดของเขามันจะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ไม่อยากให้ชาวราศีตุลติดกับดักของตัวเอง อยากให้ใช้ชีวิตอย่างสวยงามและมีความสุขนะคะ อยากให้ใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องไปคาดหวังไม่ว่าจะเป็นอนาคต หรือไม่ต้องไปยึดติดแม้ว่าจะเป็นอดีตที่เคยเกิดขึ้นจริงกับเรานะคะ อยู่ให้มีความสุขกับวันนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็ปลดปล่อยไปซะอะไรที่มันเป็นอดีตเก่าๆ เป็นพลังงานลบๆนะคะ ชีวิตคนเราเนี่ยรักแท้ยังมีอยู่จริงแต่เรายังไม่ได้เจอนะคะ เมื่อถึงเวลาเนี่ยเชื่อว่ามันจะมาหาเรา แต่ว่าณเวลานี้เนี่ยก่อนอื่นเราต้องทำใจให้มันเป็นบวกให้ได้ซะก่อนนะอ่ะทีนี้มาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นยังไงบ้างคะ เด็กถือไม้ สิบเหรียญ หนึ่งเหรียญ ห้าถ้วย คิงถ้วย สิบแปดไม้ เก้าไม้ แล้วก็ The World มันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ว่า มันเป็นความคาดหวังบางอย่างอะค่ะ อย่างเช่นเราอาจจะคาดหวังอยู่ในใจว่า เอ้ย สงกรานต์นี้เขาจะพาเราไปเจอครอบครัวเขาไหม หรือสงกรานต์นี้เขาจะแนะนำเรากับเพื่อนๆเขาไหม เขาจะพาเราไป เอ่อ ไปแนะนำตัวเองกับคนรอบข้างบ้างหรือเปล่า หรืออะไรแบบนี้ค่ะ หรือมันอาจจะเป็นการ plan เอาไว้ plan เอาไว้ว่าอยากจะไปโน่นไปนี่ไปนั่นด้วยกัน แล้วมันไม่ได้ไป แล้วแผนมันล่มอะค่ะ แล้วทริปมันล่มแบบนี้ มันก็เลยรู้สึกว่ามันจะมีสิ่งที่ทำให้คุณผิดหวังจากแผนการบางอย่างที่คุณคาดหวังหรือที่คุณคาดการเอาไว้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะเสียดายนิดหน่อย แต่แอนว่าเขาก็อาจจะมีอย่างอื่นมาชดเชยให้เรานะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่วาดฝันหรือว่าสิ่งที่รออยู่ทริปที่รออยู่หรือว่าความคาดหวังอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะบอกว่าเออเดี๋ยวพาไปที่บ้านหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงอะนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อยค่ะ หกถ้วยอัศวินถ้วย อัศวินไม้ แล้วก็สิบไม้ แอนว่ามันเป็นการที่ อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรกับเขาจะดีกว่า อย่าเพิ่งไปอะไรกับเขามาก เพราะว่านะเวลานี้เนี่ยความรู้สึกที่เขามีต่อเราอะแอนว่ามัน มันค่อนข้างจะนิ่งๆแล้วมันเหมือนเดิมเลยอะค่ะ มันเหมือนเดิมตั้งแต่ตอนคุยกันแรกๆมันมันได้แค่เนี้ย คุยกันมาจนถึงตอนนี้มันก็เอ้ยทำไมมันดูเหมือนมันยังไม่พัฒนา แอนว่าตัวเขาอะค่อนข้างที่จะ จะบอกว่าเฉยๆก็ไม่เชิง คือเขารู้สึกว่าเขาไม่รีบร้อนนะคะ เขารู้สึกว่า ก็คุยกันไป ก็คุยกันไปเรื่อยๆ ก็คุยกันไป ก็คุยกันไป เขาจะอยู่แบบรู้สึกแบบเนี้ย เออ ก็คุยไป ว่างก็คุย ก็ทักกัน แต่แล้วก็ ถ้าไม่ว่างต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิต มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เขา control ได้ หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ เขา เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องการให้มันมา มันมีอิทธิพลกับเขามากมายนักในช่วงนี้อะ แบบนั้นอะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อ The Fool สิบดาบ สี่ดาบ หกไม้เจ็ดเหรียญ คิงเหรียญ The Magician เด็กถือเหรียญอย่างที่บอกว่าหลายอย่างที่คุณคาดหวังมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่ต้องการเนาะนะคะ อย่างเช่นอยากให้เขาพาไปเจอครอบครัวหรืออะไรในวันหยุดเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้พาไปหรือวางแผนวางวางแผนวางทริปกันไว้วางแผนกันไว้ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมันไม่ได้ไปจริงอะค่ะหลายๆอย่างมันอาจจะผิดพลาดผิดแผนไปหมดนะคะ แล้วเอ่อมันก็ไม่เหมาะที่จะไปหรือว่ามันไม่เหมาะที่จะทำอะไรแบบนี้นะคะเขาก็เลื่อนไปเขาก็ขอบ่ายเบี่ยงไปอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะถ้าคุณแสดงออกว่าคุณไม่ไม่โอเคหรือนอยอย่างเงี้ยคนคนนี้เขาเป็นคนที่เขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงเขาเป็นคนที่ ถ้าเอ่อเขารู้ว่าเขาจะต้องง้อคุณยังไงเอาใจคุณยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณกับเขางอนกันหรืออะไรเงี้ยคุณไม่ต้องกลัวนะคะคนคนนี้เขารู้ว่าจะทำยังไงเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นถ้าเขาพา ถ้าเขาพาคุณไปเจอครอบครัวไม่ได้ถ้าคุณเอ่ยแบบอ้อนอย่างเงี้ยเออสงกรานต์นี้ไปรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่กันไหมอะไรอย่างเงี้ยสมมุติอะนะคะเขาอาจจะโอ้มันยังไม่สะดวกยังไม่อยากไปอะแล้วเขารู้ละว่าคุณอะไม่ไม่ไม่โอเคถ้าเขาพูดแบบนี้เขาก็จะมีอย่างอื่นอย่างเช่นของกำนัลเล็กๆน้อยๆหรือเออเดี๋ยวให้ของขวัญเดี๋ยวอย่างเช่นอ่ะเปลี่ยนเดี๋ยวพาไปดินเนอร์กันสองคนแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะหาทางออกอื่นนะคะกับสิ่งที่เราขอไปแล้วเขาให้เราไม่ได้อะนะชาวราศีตุลอ่ะทีนี้มาถึงคนมีคู่ ขอดูไพ่คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุลหน่อยค่ะ คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุลความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ Judgment The Sun แปดไม้ หกดาบ เก้าเหรียญ ห้าเหรียญ Hermit แล้วก็เจ็ดไม้ โอ้โห คู่ไหนที่งอนกัน ก่อนหน้านี้ทะเลาะกัน ไม่ได้คุยกันนะคะ มีการกระทบกระทั่งกันด้วยการกระทำบางอย่างนะ ณ เวลานี้แอนว่ามันเป็นช่วงเวลาของการที่พอไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เจอกัน หรือว่าโกรธกันงอนกันเหงามากนะคะ แล้วก็อีกไม่นานเนี้ยเร็วๆนี้แหละนะคะ เขาอาจจะอดรนทนไม่ได้แล้วเขาจะติดต่อคุณมานะคะ เพื่อที่จะ ขอคุยขอเคลียร์นะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ อยู่แบบนี้ไม่ไหวแล้ว อาจจะมีการขอโทษกันสำนึกผิดแล้วดีกันเถอะนอนนี่นั่นนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราหน่อย คุณน่ะไม่สนใจเขา คุณอิกนอเขา คุณไม่สนใจเขา แล้วเขารู้สึกไม่ชอบเลยอ่ะ เวลาที่คุณไม่สนใจ ส่งข้อความไปไม่อ่าน โทรไปไม่รับอะไรแบบนี้ สิ่งเหล่านี้ พฤติกรรมแบบนี้ เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบ ทำไมทำกับเขาแบบนี้ เขาไม่โอเคเลยอะไรแบบนั้นนะคะ เขาชอบที่คุณน่ะให้ความสนใจกับเขา ให้ความสำคัญกับเขาเหมือนเดิม เขารู้สึกว่าทำแบบนี้แล้วอ่ะ เขารู้สึกว่าแบบเขาไม่มั่นใจในตัวเองว่าคุณยังรักเขาไหมหรืออะไรแบบนี้ เออที่อยู่กับเราเราทำเป็นเก่ง พอไม่มีเราแล้วไปต่อไม่เป็นเลย อ่ะ แอบส่องอยู่ตลอดแหละ แอบส่องแอบถามอยู่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนเชื่อว่าความสัมพันธ์เนี้ย พ่อแง่แม่งอนหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นอย่างนี้แหละงอนงอนกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วก็จะคืนดีกันได้นะคะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่สามที่แอนเห็นน่ะ มันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องนิสัยที่เข้ากันไม่ได้ ความคิดที่เข้ากันไม่ได้บางอย่างบางข้อหรือการอยากเอาชนะกันหรือพฤติกรรมบางอย่าง ซึ่งรู้ดีแต่ละฝ่ายรู้ดีว่าอะไรที่ควรทำไม่ควรทำแต่ว่าบางอย่างมันก็เคยชินเนาะ บางอย่างมันก็แบบเผลอทำไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ไม่มีอะไรน่าห่วง ถ้างอนกันไม่ได้คุยกันมานะคะ เร็วๆนี้เดี๋ยวจะได้ข่าวข่าวเดี๋ยวเขาจะกลับมาง้อและทนไม่ไหวแล้ว โอเค ชาวตุลครบแล้วทั้งสามสถานะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ